ลุง ใจเย็นนะครับลุง
แต่ไลฟ์แล้วก็พูดให้มันดีๆหน่อย
ลำตึงหงายเงือบ
โอเคผมพร้อมแล้ว พร้อมแล้วครับ ไม่มีใครกด
เอา
ready เหรอ
ไฮ
กด ready กด ready
เอ้ย rank พวก rank Diamond นี่ทำไมเขาถนัดด่านนี้กันเนาะ
กูปวดเยี่ยวแล้วนะพี่ตอนนี้
ลุง อย่าเลย
ไม่ไหวแล้ว
ลุงกดตัว
ลุ
S ลุงกดตัว S
งกด S
อ๋อ
จะได้ ready
ลืมกด ไม่ต้องกดด้วยเหรอพี่ถึงจะเข้าได้อะมันไม่ต้องกดไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวนะ คนนี้ทำไมผมไม่เคยเห็นว่า IJIN เนี่ยทำไมผมไม่เคยเห็นวะ ไอเลิฟโลกีเฉยโอ้ลุงเอ้ย โอเปเนเตอร์แบ
เชื่อแล้วชนะจริงเหรอวะ
เฮ้ยทำให้เต็มที่อะลุงเต็มที่พอ
เขาอยู่ดิสพี่ผมเลย
อะไรนะ
เขาอยู่ดิสพี่ผมเลย
ใคร
บนิกนายอ่ะบนิกเคนายอ่ะเขายังอยู่ดิสพี่ผมอยู่เลย
ใช่เหรอวะ
เปิดมอสทุกคนแล้วเนาะมอสอะ
เออ เฮ้ยไอ้เชี่ยกูลืม
เปิดมอสยัง
ไปเปิดมอสก่อน
เปิดละ กูลืมเปิดละ
เราแบงค์เปิดมอสยัง
ไม่จะเปิด
แล้วของเซ้งอะ
แล้ว
ฮะ
มอสผมเด้งอ้าวไม่เด้งละไม่เด้งละ
แบนโรบินเนาะ
ใช่
แบบนี้บิดได้เปรียบได้เปรียบผมว่าแมวเด็กได้เปรียบนะ
ไม่ผมหมายถึงว่าผมจะแบนตัว บิดไง แต่ทีมนี้เรารู้สึกว่าเราไม่เคย scrim ใช่ปะ
ไม่เคย
เออ แบนเคฟดีไหม หรือว่าแคสดี
แบนอะไรอะแบนแคสหรือแบนตัวอะไรดี
แบน แบนเคฟดีไหม
มันแคสก็ได้นะมันเก็บ
อันนี้
เออ
กันโลมก็ได้เออ
แบนเคฟดีกว่า
เอากันโลมดีกว่า
ได้อย่างนั้นเราเอาไปกันลมแล้วกัน
ถ้าเจอแคสเอาระเบิดไปยัดเอา
มันไม่แบนจะเข้ากันเหรอ
มันไม่แบนหรอก แจ็คโคเราก็เอาไปล่าโลมมันก็ได้ลุง
แต่มันล่าเราได้เหมือนกันนะ
แต่เราจะล่าเขาก่อนไง ลุงไม่เข้าใจหรอ
เดี๋ยวเขาให้เราเลือกเราเป็นฝ่ายป้องกันก่อนไม่ใช่เหรอ
หืม
แล้วทำไมเราได้เป็นฝ่ายบุกก่อนอ่ะ
เราทอยหัวก้อยแพ้
ไม่รู้
อ้าว
เรา
แผนแตก
ทอยหัวก้อยแพ้เขาเลยเลือกฝั่งก่อน
อ๋อ เออว่ะ
ลุงไม่แก้หรอหืม
ลุงขี้เกียจเก็ตอะไม่อยากเก็ตอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวล่วงนะลุง ถ้าลุงไม่ get เนี่ย เอ้ยของเขาแบนแคสว่ะ แสดงว่าฝั่งนะเขาจะไม่เล่นแคสว่ะ เอาเร็ว เอาเวลนี่
พี่ผมตึงว่ะเยี่ยวเหนียวแล้วน่ะ
อะไรเหนียวนะลุงคนดูผม
เยี่ยวเหนียว
คนดูผมเยอะลุงจะพูดอะไร
กี่คน
ฮะฮะ
กี่คน
ห้าสอง
สอง ช่องจริงหรือช่องจริงหรือช่องรองเนี่ย
ช่องจริงลุงเอ้ย โอ้โห
เนี่ย คือผมว่าเราต้องจบที่ดาวเดย์นี้แล้วนะ
อย่าลืมเอาบัคมาด้วยนะ
อ่าฮะ
แคมขิม
เอ้า
อาร์ต อาร์ตเอาบอทออกไปได้ป่ะอาร์ต
โอเค
เออ
We need to locate a bomb.
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูแค่จะกดปิดไอ้นี่เฉยเอง ทำไมกูกดปิดไอ้นี่หมดเลยวะ
เอ้า
ห้อง site อ่ะห้องนอนคือห้องไหนวะใช่ห้องนอนปะไอห้องที่มันเป็นบอมเออะ
ไม่เป็นเขาเรียกห้องเกมไม่ห้องเกม
ห้อง game room อ่ะ
อันนั้นเกมแต่ห้องข้างๆเกมอ่ะคือห้องอะไร
trophy บอกว่า
ห้อง
แอร์พอ
trophy ป่ะ
ข้างๆเกมตรงไหนอ่ะ
trophy ผมว่า
ตรงไหน
ก็ใน site อะตรง
ที่ตรงที่มันเป็นรู
site อ่ะ
ปปั้นอะรูปปั้น
ตรง
ห้อง site
ห้องเครื่อง
สีขาวๆ
อ่ะ
ไซต์
บิน
ไม่แน่ใจอ่ะ
ห้องเครื่องบิน
Seconds to go.
เออที่มันมีเครื่องบินเอ้ย
อ๋อเอออ๋อห้องเกมไงพี่
5
ตัด
ไม่คือ
seconds.
มี
ว่าผมมันไม่เล่นไอ้ด่านนี้แบบเป็นประจำอ่ะ
อ๋อ
spawn kill
A bomb must be
สปาคิว
ฝั่งนู้น
located and defused.
มา
spawn
เฮ้ย ข้างบนมีเหรอ
เอา
มี
ไม่มีใครพูดเลยเลย สุดยอด
ละนาวตัว ไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยมันทุบ
ไม่มี
จีโฟจีโฟ เฮ้ยโอ้
Drop the defuser.
อืม
วอเดนออกมา
โอ้โหเปิดมาตาแรก ก็แห้งแล้ว
ว่าเดนอยู่ไหนวะ หาไม่เจอ มีตัวดักแบบ
โอ้โห
ร้อยเลย
ไหววะไม่ ไหว
Down to one friendly.
เกิดมาแล้ว
ไม่ไหว วะ
Friendlies have been eliminated.
โอ้
ลืมไปว่ามีข้างบน
อืม
เล่นโดนหน่อยก็ได้ครับ
ไม่ผมเช็คแล้วอะลืม
ได้ยิน ได้ฮะคนอื่น
เอ้ย
เกมนี้ตึงสุดเลยพี่
ตึงสุดและที่กูเล่นมา
ตึงสุดชีวิตในชีวิต
ตึงโคตร
เราจะชนะยังไงดีวะ
ก็นี่แหละ เราต้องยิงสู้กับเขาอะ ถ้าเราแม่นอะ หรือว่า
Need to use your drone to locate a bomb.
เราจะดันกันไปเป็นกลุ่มอะแล้วก็แพ้น หรือว่า
เราอาจจะโดนแบบรวบเดียว C4
ทำยังไงก็ได้เป็นกลุ่มแล้วแพ้นะ
เก็บให้
ฮะ
มีมอนตี้อ่ะพี่ไปได้อยู่อ่ะมีมอนตี้อ่ะ
เอาเป็นกลุ่มแล้วแพ้ก็ได้
อ๋อ
และห้องโซฟี่
เราเดินไปแบบเป็นกลุ่มอะแล้วก็มีใครมีควันก็ปาเลย แล้วก็เดี๋ยว
แต่นู่นดิ
แพนเอา
เรามีมอนตี้ไง
ใช่ไงก็เราจะให้มอนตี้ยืนกัน C4 ให้เรา แล้วก็เราจะได้แพน
10 seconds before insertion.
แต่แพนนี่เราก็ต้องดูด้วยนะว่ามันแก้ยัง
5 seconds before insertion.
เอ้ย สปาพิก
A bomb must be located and defused.
ซา ซาปาเหรอลุงโอ้ใช่ใช่ว่ะ มันหิวคิวเลย โอ้ เหลี่ยมจัด อันนี้เพิ่งเคยสู้กับแรงไดมอนด์จริงๆนะเนี่ย ผมไม่ค่อยเก็ตเท่าไหร่
กูตาย
สวย
โอ้อยู่ตรงบันไดแดง บันไดขวาแบงค์มีตัว
มันจอดตอนไหนวะใครยิงมาเปิดวะไอ้เหี้ยตอนแรกมันปิดอยู่ไม่ใช่เหรอ
ศัตรูยิงพี่ ยิงโดนควิกครับ
เอา
Friendly, last operator. We have been
โอ้
อ่า
eliminated.
ยัง
ให้ตายสิวะ กูเอาเล่นโล่นะเว้ย มันต้องมีคนมาช่วยดันนะเว้ยเข้าใจป่ะ
แบงค์แบงค์ไม่ต้องเอาแบงค์ไม่ต้องเอาโล่มาละมันไม่มีใครตามแบงค์
ไอ้เหี้ยกูเล่นโล่นะ
โอ้โห อืม เปิดไฟกันมืดเกินห้อง
We need to locate a bomb.
ห้องครัว
ห้องครัว
Your drone has found a bomb.
วอไม ด็อก
10 seconds to go. 5 seconds to go. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
เห็นแล้วยิงไม่ทันสปอนอีกแล้ว
สปอยบ่อยมาก
ตอนแรกมองแม่งไม่มีหัวเฉยอะไร
ล็อกตาย
สวย
โอ้โหกระตุกว่ะพี่ผมกระตุกว่ะ
มีมาซี่อยู่ใกล้ผม โอ้ มาซี่ห้องขวาเซ็ง มาซี่ออกมา
เจ็บอยู่
เจ็บใช่ปะ
เจ็บ
The defuser is no longer in possession.
โอ้
อยู่ไหน
อยู่ตรงบันไดเลยพี่
โอ้
One friendly operator remaining.
บันไดฝั่งด้านหลังเลย ระวังมันมีตัวอ้อมหลัง
All friendlies have been eliminated.
ไม่เป็นไร
อ้าว
ก่อนดี
มีวาร์ปโอ้โห ซ้อนสองตัว ไม่ไหว เล่นอะไรดีวะ
พี่จะทำ ไม่รถพี่
เออ จะเล่นปืนนั้นจริงเหรอต้น
เล่นมาทุกตา ยิงได้แล้วด้วย
อืม
ระยะไกลด้วย
มัน
ไหนพี่ไป
ไอ้นี่เหรอมันนิ่ง แล้วเหรอ
We need to locate a bomb.
ไม่นิ่งแต่คุมได้
อ๋อ
ที่เข้าไปใช้มีทุกอย่างคือ
โอเค
แล้วก็รถ ไม่ได้เรียนเยอะ มันพูดแค่400ที่ดูอ่ะ
Be advised your drone has located a bomb.
ในห้องในใช้อยู่นี้
Your drone has found a bomb.
ถ้ามีไหม
10 seconds to go. 5 seconds to go.
ในซิตี้มีรถ
อ้อย
พลัง
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
ไม่เหมือนกัน
ด็อกนอนอยู่หน้าประตูนะ
ก็ไม่รู้จะไม่รู้ เจอ
โทฟี่
แบงค์
เยี่ยม
แท็กแท็กแท็กลุงแท็กเออ
ได้อยู่แหละผมไม่เห็น
The defuser is no longer in your possession.
90 มาแล้วดิ เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่
90มา
เป็นคนเลยว่ะ
โอ้
ครับ
อ่า
One friendly operator remaining.
ไม่เป็นไรครับ
One op 4 remaining.
ไม่รู้มันโรบอกไม่ได้หมด
เหลือตัวเดียว
เออแล้วก็เอามีคนนี้
โดนใกล้สุดนี่อยู่ตรงไหนวะเนี่ย
มีตัว ดีดีสุด
เดี๋ยวมันอ้อม อ้อม
ไม่เป็นไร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 
ห่วย เอ้ย
ถือว่ารู้ผลแล้ว
โห
บอกเลย
เป้าโคตรนิ่งเลยเป้าจะเมาส์เท่าไหร่วะนะ
อืม
มอร์นิ่ง
เยเลยเราตัว
มีใครเล่นบัฟไหม
ต่อ
หรือว่าไม่
ลุงเล่นบ้าบัก
ไม่เอาไม่เอาโอ้ยผมเปลี่ยนตัวเลย
ทำไมเกิดตรงนู้นเราไม่ดันข้างล่างขึ้นข้างบนไปอะบันไดมันขึ้นไม่ได้
บันไดมันจะมีคนดักอะดิ
ผมขอ
ประมาณ
ข้างบนก็ได้ตรงประตูอ่ะ แล้วเกิดตรงนั้นแล้วก็อ้อมมาดันตรงผมที่เกิดตรงผมเกิดหมดเลย
เออ ถ้าผมได้
ถ้างั้นเดี๋ยวผมเกิดตรงนั้นให้งั้นอะ
อืม
เอาเงินมาผมดิ เอาให้ถ้าผมชนะเออ ผมแพ้ผมซื้อไปกิน เอานุ่นมา
อ้าย
ตีพยาน
Need to use your drone to locate a bomb.
ตีพยาน
เกิดไหนอ่ะเมน
บนชั้นสอง
น่าจะห้องโทฟี่อ่ะ
เอ่อ โซฟี่เออนั่นแหละ
มีวอร์เดน ห้องโทฟี่เลย เออ แบงค์เราลองเข้าจากตรงหน้าต่างล่างดูนะ
หน้าต่างล่างไหน
บึ้ม
หน้าต่างล่างตรงที่เรา เกิดอะคือมันจะมี
10 seconds to insertion.
ฝั่งไหน
Your drone has found a bomb.
หน้าต่างอยู่ไอ้ตรงฝั่งหน้าเราเลยอะ
เกิดไหน
5 seconds before
เกิดไหน
เกิดกับฟิงก้านี่ไง
insertion. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
ตรงหน้าต่างไอ้ตรงเนี้ย
คิวนะแบงค์
ตรงหน้าต่างไอ้ตรงเนี้ย
ด้านล่างเหรอ
ใช่ใช่ตรงนั้นอะยิงต้องหน่อย
มีอุ้ย
ตรงไหนเจ๊
หน้าต่างเลยยืนอยู่
ประเด็นแตก
ตายตัวหนึ่ง
สวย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 
โอ้ ลุง
มีนะมีนะห้องน้ำมีห้องน้ำมีต้นห้องน้ำมี
ลุงเอาตัวเช็ค
รอกันนะ
ระเบิดเกิด
เข้าไม่ได้
ห้อง
อ๋อ
อุ้ย
มุมมันเห็นกูเหรอ
ลุงเคลียร์ป่ะลุง ลุง
เคลียร์แป๊บนึงเคลียร์เคลียร์
เราต้องไปหาโล่ลุง
แป๊บนึงพี่ผมกำลังไปพี่แบงค์เยอะกัน
เราต้องไปช่วยโล่
พี่แบงค์เยอะไว้ก่อนพี่ไป
เฮ้ย
ต้องเก็บโล่ทำไม
ไม่เอา
เฮ้ยเอ๊ะ
เอาพี่เอ๋ก็ผม
The defuser is no longer in your possession.
ยิง skill มันทิ้งดิ
The defuser is now secured.
มาแล้ว
You must recover the defuser.
พี่คิดมีซอเว่ตัวแดง
เอาลุงเดี๋ยวก่อนดิลุง
โอ้โห
ร้อย
Down to one friendly.
อะไรอ่ะ
ช่วยเพื่อน
เราผมซ้อนให้ไม่ทัน
All friendlies have been eliminated.
อืม
โอ้ย
บอกเพื่อนอย่างนี้ อิ่ม อิ่ม
ห้องน้ำมีสองตัวไอ้แบงค์
มีตัวเดียว
กูนึกว่ามันเล็งมึงอยู่
อืมไอตัวที่มันยิงมึงมันยิงมาจาก ไอ้นั่นประตูห้องนอนประตูห้องนอนมันที่มันได้ติดกับห้องน้ำอ่ะ
ที่มันติดกับห้องน้ำมันเหรอ
ไม่ประตูมันจะมีประตูจากห้องน้ำใช่ปะไม่ใช่ประตูจากห้องน้ำนะ ประตูนั้นน่ะชิดเตาผิงอ่ะเออประตูชิดเตาผิงอ่ะ
เตาผิงเตาผิงข้างบนหรือข้างล่าง
ห้องนอนน
ห้องบนี่
คือห้องนอน
อ๋อห้องนอน
ห้องนอนอะ
Use your drone to locate a bomb.
ตัวดิ่งได้ไงก็ไม่รู้ มองไม่เห็นมันไม่ให้ดู
รู้ตอนแรกกูนึกว่าไอตัวในห้องน้ำมันยิงมึงเว้ยแต่ไม่ใช่
ข้างบนไม่มีนะ
ห้องครัวห้องครัว
โอ้มีวัตซี่
10 seconds to insertion. 5 seconds to insertion. Your mission is to locate and defuse a bomb.
เฮ้ย อะไรวะ
You located a bomb.
เอ้ามันนอนอยู่โอ้โห เดี๋ยว
พี่แบงค์เคลียร์ป่ะพี่แบงค์
ไม่รู้อ่ะ
เคลียร์ป่ะ
โดดละ นี่ไง
You have dropped the defuser.
ออกจากห้องครัว
One friendly operator remaining.
อ๋อโดน ค่อยๆไปเซน มีบอมตกอยู่ ตรงบอมผมว่ามันน่าจะมีตัวดัก ข้างนอก
The defuser has been secured. One Op 4 remaining.
สวย เหลือไม้โตนะ
อยู่ไหนอะ
ไม่รู้อ่ะ มีโดนปะล่ะ เฮ้ย
มา
ใกล้
15 seconds remaining. You have located a bomb.
โอ้
We have been eliminated.
สวยละ
พี่ เลย
Defense เราเอาหน่อยไว้ทุกคน
ชอบฆ่าไดมอนด์ได้
หืม
อย่างนั้นก็ยิงโดนไดมอนด์นะ
อืม แต่เราต้องเอาให้สุด
พี่ไม่ตีพี่ก็เป็น พี่ยังไม่โดนเลย
Secure the area. Keep the bombs protected. Op 4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
พี่ผมว่าพี่
10 seconds left.
มีโดนไปฝั่งนู้นแล้วเรา
5 seconds left. Op 4 has located a bomb.
จะรัด
ฮะ
โดนแก๊สฆ่า เนตขึ้นมาเลย
หายสองเลยเหรอ
A bomb has been located by Op 4.
ห้องเหรอเข้ายังเนี่ย
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้ว
Friendly, last operator standing.
เอ้า ผมโดนแอสฟัน อยู่หลังบอมเลย
Bomb defuser in place.
ฮะ คืออะไรวะ
เนิร์ฟก็มีดอ่ะ
เล่นมีดเขาหน่อย
อะไรมีดเหรอ
มีด
มีด แต่ยังไงเราก็แพ้อ่ะ ตาเนี่ย
นี่ไง
One OpFor remaining.
นี่ไง
ไม่ทันหรอก
เออจีจี
Bomb defused. Mission failed.
ตานี้เล่นพลาดโคตรเยอะเลย คนจะเล่น support ก็ sup ไม่สุด คนจะเล่นฝ่ายบุกก็เล่น support ด้วย
โอ
ตานี้ไม่มีใคร้ไปสุดเลย และไอ้ช่วงเริ่มโดนไอ้ช่วงเริ่มโดน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
phase ก็ด้วยควรจะเอาโดรนของฝ่ายคนที่เล่นตัวบุกอะไปเช็คโดรนเดียวก็พอ แล้วฝ่ายกันอะควรเก็บโดรนไว้ ช่างมัน
ไม่เป็นไร
ประสบการณ์
มีแพ้มีชนะครับไม่สำคัญครับ
เออมีแพ้